I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนบอลลิเวอร์พูลยิ้มฟานไดค์เฟอร์มิโนจาก comeback ข่าวดีแฟนหงส์ถือเป็นข่าวดีสำหรับเหล่าสาวกเดอะคัพนะครับล่าสุดสองสตาร์ดังลิเวอร์พูลอย่างเวอร์กิลฟานไดค์และโรเบโตเฟอร์มิโนมีแววที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในเร็วๆนี้เวอร์กิลฟานไดค์และโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับสองผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลปรากฏตัวในชุดฝึกซ้อมของสโมสรที่ เอ็กซ์ Training Center นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึงแม้ทั้งฟานไดค์และเฟอร์มิโนยังไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและไม่น่าจะมีส่วนร่วมในเกมลีกที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้แต่การมาสนามซ้อมของทั้งสองทีมก็ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกโดยทั้งคู่น่าจะอยู่ในช่วงที่ฟิตร่างกายขั้นตอนสุดท้ายก่อนขึ้นสนามตอนนี้ฟานไดค์พักแข้งมายาวนานตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาในเกมลีกนัดที่ลิเวอร์พูลบุกพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสาม เมื่อวันที่สองมกราคมส่วนโรเบโตเฟอร์มิโนบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมช่วงเข้าแคมป์เก็บตัวกลางซีซั่นที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับเตรียมเฮ อย่าล่นเดี๋ยวดีเองนูเญซรู้ตัวว่าฟอร์ม drop เปิดเผยเจอร์เก้นคล็อปนะอย่าเพิ่งรีบยิง ดาร์วินนูเญซดาวเตะความเร็วสูงของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ยอมรับผลงานไม่เปรี้ยงเหมือนตอนอยู่กับเบนฟิก้าแต่กำลังปรับปรุงฟอร์มการเล่นโดยเฉพาะจังหวะการทำประตูที่เจอร์เก้นคล็อปแนะนำให้ทำใจให้นิ่งแล้วค่อยยิง ดาร์วินนูเญซนะครับกองหน้าของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาไม่สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐานของตัวเองแม้ว่าจะยิงไปแล้วสิบประตูรวมทุกรายการหลังจากย้ายมาจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมเปิดเผยเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลแนะนำให้เขาใจเย็นเวลายิงประตูเพราะหากรีบร้อนจะเกิดผลเสียมากกว่า หัวหอกในวัย ยี่สิบสาม ปีถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับว่าเล่นไม่คุ้มค่าตัวจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเขายังทำประตูไม่ได้ในเกมลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีแม้จะประสบปัญหาการบาดเจ็บในระยะหลังแต่แฟนบอลก็คาดหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ซึ่งล่าสุดจากการให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีส่วนหน้าทีมชาติอุรุกวัยก็ยอมรับว่าฟอร์มของเขาแตกต่างจากตอนอยู่กับเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าโดยตอนนั้นเขายิงได้ถึง สามสิบสี่ ประตูในทุกรายการรวมถึง หก ประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อถูกถามว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการอะไรจากเขานูนเญซตอบว่าผมคิดว่าเขาต้องการเห็นสิ่งที่เขาเห็นตอนที่ผมอยู่กับเบนฟิก้าตัวอย่างเช่นในเกมที่ผมเล่นกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนั้นผมทำผลงานได้ดีมากๆผมยังต้องการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอผมพยายามปรับปรุงอยู่ทุกวันเจอร์เก้นคล็อปรู้ถึงจุดแข็งของผมก็คือความเร็วเขาบอกผมว่าต้องการสิ่งนั้นเหมือนกับที่เคยลงเล่นในโปรตุเกสและผมก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมากดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจากผมไม่มากก็น้อยและแน่นอนว่าผมต้องทำประตูให้ได้อีกด้วย ขณะเดียวกันดาวยิงหงแดงยังกล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปยังให้คำแนะนำว่าต้องสงบสติอารมณ์มากขึ้นเมื่อตอนลงเล่นและต้องเคลื่อนไหวให้มากขึ้นส่วนการยิงประตูนั้นต้องการให้ตนใช้เวลานานขึ้นอีกสักวินาทีเพราะถ้ายิงด้วยความโมโหหรือเร่งรีบมันก็จะแย่เสมอเขาบอกว่าให้ใช้เวลาอีกสักวินาทีด้วยความใจเย็นแล้วจึงค่อยยิงเน้นๆโดยสำหรับลิเวอร์พูลเวลานี้รั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมีเพียงแค่ยี่สิบเก้าแต้มจากสิบเก้านัดตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สี่พื้นที่สุดท้ายในการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ถึงสิบแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดและต้องตกรอบเอฟเอคัพและคาราคัพไปหมดแล้วด้วยเหตุผลนี้ความกดดันจึงอยู่ที่นูนเยสซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์และเขาก็ต้องพยายามเค้นฟอร์มเก่งออกมาช่วยต้นสังกัดให้ได้นะฮะ กูรูหน้าหงแดงยังเซ็นฟรีกองเต้ใช้งานได้จริงตัดกำลังคู่แข่งอีกด้วยสตีฟนิโคลครับนักวิเคราะห์ของ อี เอส พี เอ็น Sport ออกโรงชี้แนะผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปว่าในเมื่อมีปัญหากองกลางอ่อนก็ยังเซ็นสัญญาแข้งดีกรีแชมป์โลกอย่างเอ็นโกลองเต้แบบฟรีเย่นซึ่งจะหมดสัญญากับทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้กองเต้ไม่ได้อยู่ในแผนงานอนาคตของเฮดโค้ชเกรแฮมพอตเตอร์ จึงพร้อมหลุดเข้าตลาดโดยมีบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามในมุมของสตีฟนิโคลเมื่อเห็นว่าหงแดงซีซั่นนี้กองกลางยุบแถมจอเสียนาบีกาตันและอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนที่จะหมดสัญญากับทีมเช่นเดียวกันก็สมควรแล้วที่จะเหลือบมองมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องในวัยสามสิบเอ็ดปี หากผมเป็นโค้ชของทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วกองเต้ก็ยังว่างอยู่แน่นอนว่าอยากเอาหมอนั่นเข้ามาร่วมงานด้วยอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นนั่นคือโอกาสสำคัญของคุณในวงการฟุตบอลซึ่งความเป็นไปได้ที่จะร่วมงานกับกองเต้ซึ่งเป็นหนึ่งในนั้น ทราบก็ดีอยู่แล้วว่าถ้าหากเจ้าตัวฟิตสมบูรณ์จะได้เห็นคุณภาพอย่างไรตอบแทนมาเพราะว่าเขาใช้งานได้ทันทีเป็นสุภาพบุรุษและประสบการณ์ในฐานะผู้ชนะมาแล้วทุกอย่างครบเครื่องในตัวคนเดียวนักฟุตบอลที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกลูกหนังสร้างบรรยากาศดีๆในห้องแต่งตัวประโยชน์รอบด้านข้อกังขาก็คือสภาพความฟิตของเขาแต่มันคุ้มเสี่ยง ถ้าผมเป็นเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาไบเยิร์นมิวนิกหรือสโมสรใดก็ตามที่เรียกตัวเองว่าขาใหญ่ของวงการฟุตบอลถ้าเอ็นโกโลกองเต้หลุดเข้าตลาดของฟรีผมก็ต้องแย่งเซ็น เดิมทีกองเต้คือมนุษย์ทรหดที่เล่นเกมลีกไม่ต่ำกว่าฤดูกาลละแต่ว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับได้สมัครเพียงแค่สองเกมเพราะเดี้ยงตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ สื่ออิตาลีเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีแผนเตรียมขายโมเมดซาลาห์พ้นทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์และเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โมซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวลือกับการเตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับหลังสื่อในอิตาลีพยายามตีข่าวว่าโมเมดซาลาห์อาจจะกำลังเตรียมที่จะถูกทางสโมสรลิเวอร์พูลขายออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้ในทันทีเพื่อเส้นผลงานที่ไม่ดีของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้หลังจากที่เพิ่งยิงไปเพียงแค่เจ็ดประตูเท่านั้นจากการลงเล่นทั้งหมดสิบเก้านัดในทุกรายการและดูว่าการขายโมซาลาห์ออกจากทีมนั้นในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับฟาลาริโกกับคีอาซากองหน้าทีมของยูเวนตุสได้มีโอกาสย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แทนที่ของบังโมนั่นเองนะครับ โดยรายงานนี้มาจากกาโชเดเมกาโตเว็บสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวเรื่องนี้อีกครั้งโดยอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะรายใหม่ในตำแหน่งปีกขวาเพื่อแทนที่ของโมซาลาห์ที่มีอายุสามสิบปีแล้วโดยก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการค่าตัวจากการย้ายทีมของโมซาลาห์ที่แปดสิบล้านยูโรและณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางเปแอสเชทีมดังในลีกอังกฤษก็กำลังให้ความสนใจในตัวของกองหน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้เป็นอย่างมากและพร้อมที่จะดึงตัวยอดกองหน้ารายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีหากลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าโมซาลาห์เป็นนักเตะตัวจริงภายในทีมของเจอร์เก้นคล็อปมาโดยตลอดแต่ถึงนั้นฤดูกาลนี้กลับไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีสำหรับตัวเขาหลังจากที่นับตั้งแต่ช่วงบ็อกซิ่งเดย์จนถึงณตอนนี้โมซาลาห์ยังยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่แตกต่างจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นอย่างมากเพราะตามปกติแล้วโมซาลาห์มักจะมาเร่งเครื่องยิงประตูแบบรัวๆในช่วงบ็อกซิ่งเดย์จนถึงช่วงปลายเดือนมกราคมดังนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าโมซาลาห์นั้นมีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปมากและเขาไม่น่าจะเป็นคู่แข่งของเออร์ลิง บรอสฮาแลนด์ในการแย่งตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้แล้ว โดยสื่ออิตาลีรายนี้ยังรายงานต่อไปว่าลิเวอร์พูลมีแผนที่จะดึงตัวฟาเรริโก เคียซ่ากองหน้าตัวเก่งของยูเวนตุสไปร่วมทีมด้วยในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แต่การที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวกองหน้าทีมชาติอิตาลีรายนี้เข้าสู่ทีมนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องขายนักเตะออกจากทีมไปซะก่อน เพื่อให้ได้เงินที่ใกล้เคียงกับค่าตัวในการย้ายทีมของฟาเรริโก เคียซ่าดังนั้นการขายโมซาลาห์ให้กับทางเปแอสเชที่ราคาแปดสิบล้านปอนด์นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลและทางลิเวอร์พูลจะได้ลดเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรลงมาอีกด้วยหลังจากที่ลิเวอร์พูลเพิ่งทำลายเพดานค่าเหนื่อยของทีมไปมันมากด้วยการต่อสัญญาใหม่กับโมซาลาห์และมอบค่าเหนื่อยระดับสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับตัวของโมซาลาห์ในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ถึงนั้นนะครับสำหรับข่าวนี้ก็ให้ฟังเป็นข่าวสีสันไปก่อนนะครับเพราะมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยมากกับข่าวที่ออกมาจากฝั่งของอิตาลีรายนี้ในความเป็นจริงแล้วโมซาลาห์ยังคงเป็นลูกรักของเจอร์เก้นคล็อปและก็ไม่เคยมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมาให้เห็นกันนะครับ เวอร์กิล ฟานไดค์และโรเบโต เฟอร์มิโนได้กลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว และพร้อมลงดวลเรอัลมาดริดในช่วงปลายเดือนนี้ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับคงจะดีใจกับข่าวนี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ปรากฏภาพของทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโรเบโต เฟอร์มิโนที่สนามฝึกซ้อมเพียงครั้งแรกหลังได้รับบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งคู่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาโดยการได้เห็นภาพกลับลงฝึกซ้อมได้แล้วนั้นของทั้งสองคนก็ได้สร้างความรู้สึกโล่งใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากพร้อมเชื่อว่าทีมน่าจะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีครั้งเพราะได้ขุมกำลังตัวหลักของทีมกลับมาช่วยเหลือทีมได้พร้อมกันทีเดียวถึงสองคนพร้อมๆกันนะครับโดยการนั้นนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลถึงกับเป็นกังวลอย่างมากนะครับหลังได้ทราบข่าวอาการบาดเจ็บของทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโรเบโต เฟอร์มิโน ที่ในตอนแรกทางทีมแพทย์มองว่าอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวนานหลายสัปดาห์นะครับและอาจจะพลาดเกมสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดรวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่เพิ่มอีกคนของอิบราฮิมาโกเนเต้ก็ยิ่งทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเริ่มหมดหวังกับการจบฤดูกาลนี้ด้วยผลงานที่ดีที่สุดและตำแหน่งที่ดีที่สุดและจากตอนนี้ลิเวอร์พูลตกมาอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางคะแนนแล้วและมีแต้มห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์ไกลถึงสิบคะแนนด้วยกันโดยล่าสุดนะครับทางด้านของเดมเลอร์สื่อชื่อดังก็ได้ออกมารายงานมาว่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์และกองหน้าทีมชาติบราซิลถูกพบเห็นที่สนามฝึกซ้อมของลิเวอร์พูลเมื่อช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งนั่นทำให้เห็นได้ว่าทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโรเบโต เฟอร์มิโนใกล้แล้วที่จะกลับลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้แต่ถึงนั้นก็เชื่อได้ว่าทั้งสองคนไม่น่าจะพร้อมลงสนามในทันทีในเกมที่พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนรวมไปถึงเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันด้วยอีกเกมแต่ถึงนั้นก็มีความเชื่อว่าทั้งสองคนนั้นน่าจะพร้อมลงสนามในเกมแย่งชิงพื้นที่อันดับที่สี่กับนิวคาสเซิลรวมไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกกับเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอน ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตอาการบาดเจ็บเมื่อวันก่อนว่าใช่ทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และบ๊อบบี้ใกล้มากแล้วที่ได้ได้กลับมาเขากำลังจะได้กลับมาลงฝึกซ้อมเต็มที่อีกครั้งแต่มันยังไกลเกินไปที่เราจะใช้งานเขาได้ในทันทีดังนั้นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดทีมของเราไม่ได้ซื้อนักเตะใหม่เพิ่มเติมนอกจากโคดี้ กักโปแต่ผมรู้สึกดีใจมากๆที่เรากำลังจะได้นักเตะตัวหลักทยอยกลับมาช่วยเหลือทีมโดยตามปกติแล้วเจอร์เก้นคล็อปจะให้นักเตะที่เพิ่งย้ายจากอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมใน session กับทีมอย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งเสียก่อนก่อนที่จะประเมินว่านักเตะคนนั้นพร้อมที่จะกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมได้หรือยังและการที่เห็นทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโรเบโต เฟอร์มิโนอยู่ที่สนามฝึกซ้อมนั้นก็คือการกลับมาฝึกซ้อมใน session ครั้งแรกของพวกเขาดังนั้นทั้งสองคนจะต้องฝึกซ้อม session ในสัปดาห์หน้าอีกถึงสองครั้งเพื่อประเมินความพร้อมทางด้านร่างกายและเรียกความฟิตกลับขึ้นมาดังนั้นการกลับคืนสู่สนามเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับ นูนเญซยอมรับเขากำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ลิเวอร์พูลแต่เชื่อว่าเขาจะกลับมาระเบิดฟอร์มได้เหมือนกับหลุยส์ซัวเรส ดาร์วินนูเญซกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาณเวลานี้ตัวเขากำลังดิ้นรนอยู่พอสมควรเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลและศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกพร้อมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยทีเดียวที่ตัวของเขานั้นจะต้องปรับตัวและโชว์ฟอร์มเก่งกับลิเวอร์พูลให้ได้ทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกพร้อมยกย่องว่าตอนนี้เขาเลียนแบบเส้นทางการค้าแข้งของหลุยส์ซัวเรสอดีตสตาร์ดังของลิเวอร์พูลและเชื่อว่าตัวของเขานั้นจะสามารถระเบิดฟอร์มการเล่นออกมาให้ทุกคนได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างแน่นอน โดยถือได้ว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกที่ไม่ดีพอของดาร์วินนูเญซในสีเสื้อลิเวอร์พูลหลังจากย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโดยฤดูกาลนี้ดาร์วินนูเญซยิงแล้ว สิบ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดให้กับลิเวอร์พูลซึ่งถือว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรสำหรับนักเตะที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเป็นฤดูกาลแรกและกำลังอยู่ในช่วงการปรับตัวแต่สิ่งสำคัญที่แฟนบอลลิเวอร์พูลดูแล้วเหมือนว่าพวกเขาต้องการให้ดาร์วินนูเญซทำอะไรที่มากกว่านั้นการยิงประตูคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้นและอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีกับทีมในทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรก โดยกองหน้าชาวอุรุกวัยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษโดยเขายอมรับว่าการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นกำลังเป็นเรื่องยากสำหรับเขารวมไปถึงการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมนั้นก็กำลังทำให้ตัวเขานั้นมีปัญหานะฮะเพราะตัวผมยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ถึงในนั้นผมก็ขอยืนยันว่าผมกำลังพยายามปรับปรุงตัวให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆวันผมโชคดีที่ได้รับคำแนะนำที่ดีจากเจอร์เก้นคล็อปในการปรับตัวที่ลิเวอร์พูลรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชและเพื่อนร่วมทีมบางคนที่ช่วยเหลือผมได้มากในเรื่องของการสื่อสารและนับตั้งแต่ที่ผมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลผมไม่เคยคิดว่าผมเล่นไม่ดีเพราะผมพยายามอย่างเต็มที่ในทุกๆเกมและผมจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอวันนี้ผมอาจจะยังไม่ดีพอแต่เชื่อได้ว่าวันข้างหน้ามันจะต้องดีขึ้นกว่าวันนี้อย่างแน่นอนผมยอมรับว่าผมเป็นคนอารมณ์ร้อนพอสมควรช่วงต้นฤดูกาลผมยังอ่อนประสบการณ์ในลีกแห่งนี้อยู่จนทำให้ถูกยั่วยุได้ง่ายและใบแดงในช่วงต้นฤดูกาลนั้นมันทำให้ผมสงบลงไปได้เยอะเลย แล้วรู้ว่าพรีเมียร์ลีกไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นตอนนี้ผมใจเย็นลงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยและผมก็เห็นว่าหลุยส์ ซัวเรสนั้นมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงแรกเหมือนกันกับผมก่อนที่ตัวของเขานั้นจะระเบิดฟอร์มการเล่นที่ดีออกมาได้ในที่สุด และหากยังจำกันได้หลุยส์ ซัวเรสนั้นทำได้เพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นจากการลงเล่น สิบสาม นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกจากนั้นเขาก็จบฤดูกาลแรกโดยการยิงได้ สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัด ซึ่งฤดูกาลต่อมาซัวเรสก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมออกมาได้ในที่สุดเขาทำไปถึง ยี่สิบสาม ประตูจาก สามสิบสาม นัดในฤดูกาลที่สองของเขาและฤดูกาลที่สามซัวเรสก็ยิงได้อีกถึง สามสิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบสาม เกมการแข่งขัน ก่อนที่จะย้ายไปสู่บาร์เซโลนาในที่สุดแน่นอนว่าผมไม่ได้นำตัวเองไปเปรียบเทียบกับหลุยส์ ซัวเรสแต่ผมมองสถิติของเขาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวผมเองและผมก็จะเลียนแบบการเติบโตของหลุยส์ ซัวเรสและนำมาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นและผมก็เชื่อว่าผมสามารถเติบโตเป็นนักเตะที่ดีได้เหมือนกับหลุยส์ ซัวเรสที่เคยทำเอาไว้ที่ลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าผมสามารถประสบความสำเร็จในด้านฟอร์มการทำประตูได้เหมือนกับเขาและตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือการฝึกซ้อมให้หนักและทำผลงานที่ดีในสนามให้ได้และเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของผมอย่างแน่นอนครับ กูรูนะลิเวอร์พูลควรหันไปคว้าตัวโจชัวคิมมิชเข้ามาเสริมทัพได้ด่วนเพราะเป็นนักเตะอเนกประสงค์ที่เล่นทั้งกองกลางและแบ็คขวาโทนี่คาซาลิโน่ครับผู้รอบรู้ของเดอะไทม์ก็ได้มาชี้ทางสว่างไปยังเจอร์เก้นคล็อปว่าควรที่จะมองหาการเสริมทัพนักเตะใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ด้วยการคว้าตัวโจชัวคิมมิชกองกลางตัวเก่งของทีมสตาร์เบเยิร์นมิวนิกเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมในแดนกลางของพวกเขาอีกหนึ่งคนพร้อมเชื่อว่ากองกลางที่มีประสบการณ์มากมายมหาศาลรายนี้จะสามารถช่วยเหลือกองกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าได้แบบสบายๆอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการแทนที่ของอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนนาบีเกตาและเจมส์มิลเนอร์ที่กำลังเตรียมที่จะลาทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้โดยทางด้านของโทนี่คาซาลิโนได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางท็อปสปอร์ตโดยเขากล่าวว่าความคิดเห็นของผมแล้วนะครับผมมองว่าโจโชคิมมิชกองกลางในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้สามารถเข้ามาแทนที่การขาดหายไปของเจมส์มิลเนอร์เพราะเขาทั้งสองคนนั้นเล่นฟุตบอลที่สไตล์ใกล้เคียงกันแถมยังมีตำแหน่งการเล่นที่ถนัดเหมือนกันทั้งการเล่นเป็นกองกลางหรือแม้แต่ลงไปช่วยเหลือทีมในตำแหน่งแบ็คขวา และที่ผ่านมานั้นนะครับลิเวอร์พูลมักจะใช้งานเจมส์มิลเนอร์ในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยๆเพราะการที่เจมส์มิลเนอร์เป็นนักเตะที่สไตล์อเนกประสงค์นั้นทำให้เจอร์เก้นคล็อปมีตัวเลือกมากมายในการส่งเขาลงสนามดังนั้นการที่โจโชคิมมิชมีความถนัดที่เหมือนกับเจมส์มิลเนอร์นั้นทำให้ตัวของเขานั้นเหมาะสมกับการเป็นกองกลางของลิเวอร์พูลคนใหม่เป็นที่สุดก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของโจชูคิมมิชเคยได้รับคำชมจากยูเลียนนาเกลสมันกุนซือของทีมสตาร์เบย์มิวนิกที่มองว่ากองกลางรายนี้มีความสามารถและบทบาทสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เขาเป็นกองกลางที่ทำหน้าที่ในการไล่ตัดบอลคู่แข่งและเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างดีเยี่ยมดังนั้นการที่มีเขาอยู่ภายในทีมนั้นมันทำให้นักเตะทีมไบเยิร์นมิวนิกเล่นฟุตบอลกันได้อย่างง่ายดายมากขึ้นครับโดยทางด้านโทนี่คาเซลิโนมองว่าลิเวอร์พูลอาจต้องใช้ความพยายามพอสมควรเลยทีเดียวหากอยากจะได้ตัวกองกลางรายนี้มาเสริมทัพนั่นเพราะณตอนนี้โจชัวคิมมิชเหลือสัญญาอยู่กับทางไบเยิร์นมิวนิกอีกถึงสองปีเต็มนับตั้งแต่ย้ายมาจากสตุตการ์ดเมื่อปี สองพันสิบห้า และการเป็นนักเตะคนสำคัญที่พาทีมสตาร์ไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายและการที่เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจต้องใช้เงินจำนวนมากพอสมควรเลยทีเดียวถึงจะประสบความสำเร็จในตรงนี้แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลคว้าตัวโจชัวคิมมิชเข้ามาร่วมทีมได้แล้วก็ทีมหงส์แดงจะมีกองกลางที่แข็งแกร่งขึ้นทันตาเห็นอย่างแน่นอนลองคิดดูว่าถ้าหากโจชัวคิมมิชได้มาผนึกกำลังกับจูดเบลลิงแฮมและมาเตอุสนูเนสที่ลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็กองกลางของลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหนและเผลอๆอาจจะกลายเป็นกองกลางที่ดีที่สุดของยุโรปเลยก็ว่าได้ เดอะค็อปหัวจะปวดรายวันคลาสฮีโร่มาติปแจ้งชิ่งซัมเมอร์นี้แฟนบอลลิเวอร์พูลนอกจากจะเผชิญฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่น่าผิดหวังแล้ว ล่าสุดอาจจะเสียผู้เล่นขวัญใจอย่างโจเอลมาติปช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อีก รายงานจากโกลคอมรายงานมาว่ามาติปมีสถานะเป็นคลาสฮีโร่ที่โผล่ขึ้นมาทำประตูสำคัญแก่ทีมอยู่บ่อยๆนะครับแต่ว่าด้วยสัญญาจนถึงแค่มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ แถมอิ่มตัวเรื่องความสำเร็จที่ครบกับทุกรายการกับลิเวอร์พูลทั้งเล่นที่แอนฟิลด์มานานกว่า เจ็ด ปี นับตั้งแต่ย้ายฟรีจากชาลเก้ศูนย์สี่จึงทำให้แข้งดังในวัย สามสิบเอ็ด ปีอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ การมอบบทบาทต่ออีกก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ให้มาติปตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปวางเวอร์กิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นคู่ตัวจริง แบบมีโจโกเมสที่เซ็นสัญญาระยะยาวเป็นแบ็กอัพโดยสำหรับปลายทางของเซนเตอร์แบ็กก้านยาวยังไม่ระบุชื่อนะฮะแต่เชื่อกันว่าน่าจะหวนกลับไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันให้สโมสรเกรดเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างดอร์ทมุนด์หรืออาร์บาเลซิกนะครับ ลิเวอร์พูลหงายหลังกูรูเชื่อค่าตัวเบลลิงแฮมไม่ได้ไปกว่าเอนโซไม่น้อยหน้ากันฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวชื่อดังก็ออกโรงวิเคราะห์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พร้อมตั้งราคาขายจูดเบลลิงแฮมแบบไม่เกรงใจใครแน่นอน หลังเห็นเชลซีควักจ่ายให้กับเบนฟิก้าคว้าตัวเอนโซเฟอร์นันเดสมาร่วมทีมเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีก เชลซีเศรษฐีลอนดอนโชว์รวยนะฮะในการใช้จ่ายตลาดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะการคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสอง มาเสริมทัพในราคา หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ราว สี่พันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทซึ่งเป็นสถิติการซื้อนักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลีกเมืองบูเดจากเม็ดเงินดังกล่าวส่งผลให้โรมาโน่เชื่อว่าเสือเหลืองเห็นช่องทางการทำเงินจากการขายดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีซึ่งได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่ถูกคาดหมายกันว่าจะเป็นต้นกัดในซีซั่นหน้าของสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษหากแต่หงแดงจะต้องจ่ายอย่างแพงไม่น้อยไปกว่าค่าตัวของกองกลางตัวใหม่ของเชลซีในวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างเอนโซเฟอร์นันเดสเข้าสู่ทีมสิงห์บลูเชลซี มีการลือกันว่าค่าตัวของเอนโซเฟอร์นันเดสที่ย้ายมาร่วมทีมเชลซีจะส่งผลกระทบต่อการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมโรมาโน่เปิดเผยเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ตามความเข้าใจของผมดอร์ทมุนด์ยังไม่ได้ตั้งราคาขายอย่างเป็นทางการสำหรับจูดเบลลิงแฮมโดยจะมีการพูดคุยครั้งสำคัญในสัปดาห์หน้าแต่ที่แน่นอนดอร์ทมุนด์ไม่พร้อมรับเงินน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรราว สี่พันเก้าร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สามกุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ